โธ่เอ้ยแล้วมันต่างกันตรงไหนนี่กฤษณาเป็นลูกสะใภ้ของบ้านนี้หรือแค่เพื่อนบ้านล่ะ ถึงมาไวอย่างกระลมแล้วก็จากไปเหมือนกับสายน้ำ เธอมีงานที่ต้องทำนะคืออ๋อคุณนี่ก็เป็นแม่สามีที่ใจกว้างนะคุณใจดีมากเหลือเกินอย่างมีใครในโลกเทียบไม่ได้เลยพูดจากใจเลยขนาดลูกสะใภ้ของคุณอยากจะไปก็ไปอยากจะมาก็มาคุณยังพยายามช่วยปกปิดความผิดให้เธออีกนะคะ <laughs> พวกคุณทุกคนคอยแต่ให้ท้ายเธอตลอดถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้องหยุดเรื่องไม่ถูกไม่ควรใช่ไหมล่ะคะเราก็ไม่ได้ขอให้คุณเข้าใจเธอนะคะ
บางที
เพราะว่าฉันเข้าใจเธอดีอยู่แล้วล่ะค่ะคุณดีฮาตี และก็ที่สำคัญ ก็คือกฤษณาเป็นคนฉลาดมากนะคะเธอรู้ดีว่าอะไรคือดีหรือว่าเลวค่ะ
ผมว่าแม่พูดถูกนะครับ เธอมางานปูจาเพราะหน้าที่ภรรยาที่เธอควรต้องทำ
แม่คะคุณบับบาลูพูดถูกแล้วค่ะ เธออาจจะมีงานสำคัญรออยู่ก็ได้นะคะ ใช่ไหม
โอ้ โอ้ก็ที่แม่พูดมาทั้งหมดก็เพราะเห็นพวกคุณรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> อย่าลืมสิคะว่าฉันเป็นอาของเธอนะคะไม่ว่ายังไงเธอก็เป็นเหมือนลูกสาวอีกคน
นี่ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วอ่ะ จะบอกได้หรือยังคะว่าในนี้มีอะไร นั่นสินะน้องพินทูบอกมาเถอะว่าน้องซื้ออะไรมาจากร้านบัญชี
ผมจะบอกทุกคนแน่ครับอดใจรออีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้รู้แล้ว ทายสิว่านี่ใคร
พี่เขยพินทู พี่นี่ไม่รู้เรื่องเลยอะ เกมนี้เขาไม่ส่งเสียงกันหรอกนะคะไม่อย่างนั้นเขาก็รู้สิว่าเป็นใคร
เอ้าเหรอ ลืมคิดไปเลยนะเนี่ยจริงของเธอ แม่ครับ ที่แม่ให้กฤษณาไปร่วมงานปูจาวันนี้ ทำให้วันเกิดของผมมีความหมายมาก แม่ช่างเมตตาผมมากๆเลยครับ
อะไรแม่ตรงเมตตาอะไรกันล่ะพินทูกฤษณาเป็นภรรยาลูก แม่จะห้ามไม่ให้เขาไปหาลูกได้ยังไงล่ะ เธอเป็นของลูก
นี่ จัน มัวแต่คุยก็เลยลืมสนิทเลย พี่มีของขวัญให้น้องด้วยนะ พี่ลืมเอาของขวัญนี้ให้เธอ
นี่ของหนูจริงๆเหรอคะ หนูเปิดเลยนะคะ
เปิดเลย
นี่พินทู ไม่เห็นจะเป็นต้องให้ของขวัญจันจันเลยนะ
ไม่หรอกครับแม่อย่าพูดแบบนั้นเลย สิ่งที่ทุกคนทำให้ผมเมื่อคืนนี้ ผมจะจำมันไปตลอดชีวิต
กระเป๋าใหม่ พี่คะ พี่คะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะพี่ พี่น่ะเป็นพี่เขยที่ดีที่สุดในโลก
เอาละแม่ครับต้องไปแล้วนะ
เอ้านี่น้องพินทูทำไมถึงรีบกลับนักล่ะจ๊ะ
ความจริงแล้วเพื่อนๆไปรอผมที่คาเจฮาริโชคนะครับ
คาเจฮารีโชคที่อยู่ใกล้โรงแรมรัชฮานน่ะเหรอคะ โอ้โห พี่เขยคะ นี่พี่กำลังจะไปฉลองงานวันเกิดกับเพื่อนพี่ที่นั่นเหรอคะ
นี่น้องจะถามว่า ทำไมไปปาร์ตี้กับเพื่อนไม่ไปกับพี่สาวเราอย่างนั้นใช่หรือเปล่า
แต่ว่าคุณควรรีบไปได้แล้วนะคะ จะไม่โทรบอกชันดีฟหน่อยเหรอคะว่าอาจจะต้องไปสาย
ได้กฤษณา ไม่รู้เขามีเรื่องอะไรจะคุย
คุณไปเถอะ หลังจากเสร็จแล้วช่วยแวะมาที่นี่สักเดี๋ยวได้ไหม
ได้ เดี๋ยวแวะมานะ ว่าแต่เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม
ค่ะ
บอกเลยสิ
ไปเจอเขาก่อนเถอะค่ะ แล้วฉันจะบอกกับคุณทีหลัง
เดี๋ยวผมมานะ
หวัดดี
มาโนด สบายดีไหมทำไมนายถึงหายไปเลย
หลายเหตุผลบอกไม่ถูกแต่ว่านายเธอเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีเอาละบอกมาได้แล้ว ว่าทำไมถึงเรียกฉันมาที่นี่ทำไมคนถึงเยอะแบบนี้
ไม่มีอะไรหรอกนะเพื่อนก็โปรแกรมมาที่พระคาปุระพอดีพวกคนก็เลยมารวมตัวกันที่นี่
พูดถึงเรื่องอะไร
ก็การประกวดคุณและคุณนายพระคันปุระยังไงเล่าพวกเขาจะมาจัดกันที่นี่
อืม บอกหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง นายกำลังมองหาสาวสักคนที่จะเป็นคู่ในงานประกวดนี้อย่างนั้นใช่หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่สักหน่อยพี่สะใภ้ของฉันนะสิส่งฉันมาที่นี่ บอกว่าเธอกับพี่ชายของฉันบอกว่าทั้งคู่จะมาเข้าร่วมงานประกวดครั้งนี้ด้วยฉันก็เลยต้องมา
อ้อเหรอ เป็นแบบนี้นี่เองอะไปเอาแบบฟอร์มมาสิ
พินทูซิงมีเรื่องที่ฉันอยากจะให้นายช่วยหน่อย นายก็รู้ดีนี่ว่าผู้ชายแบบฉันน่ะขี้อายแค่ไหน
ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ นายไม่ได้ขี้อาย นายขี้ขลาด แล้วใครจะตอบคำถามตอนที่ต้องไปรับแบบฟอร์มล่ะ ไปเอามา ฉันยืนรอนายตรงนี้นะ ไปเร็ว การประกวดคู่รัก คุณและคุณนายพคันปุระ คืออะไรเนี่ย คุณและคุณนายพคันปุระ
อะไรเนี่ยยังไม่ได้อีกเหรอหาผู้จัดการเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะใช่ต้องหาต่อไป ตามนั่นแหละนะเข้าใจใช่ไหม ตอนนี้เราไม่มีเวลาเหลือแล้วนะผู้ชายคนที่มาจากปัตตนาคนนั้นน่ะ เขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ งั้นเอางี้ถ้าคุณมีผู้จัดการแนะนำเราก็ให้รีบบอกผมด่วนเลยนะ ได้เลยขอบคุณมากเลย
ท่านครับ สวัสดีครับ ผมพินทูซิง
ผมไม่ได้ถามชื่อคุณสักหน่อยนะ
เปล่าคือว่าเห็นว่าตอนนี้คุณกำลังหาผู้จัดการอยู่ใช่ไหมล่ะครับ คือผมอยากจะบอกว่า
นี่ฟังนะผมไม่มีเวลามาฟังเรื่องอะไรทั้งนั้นการคัดเลือกจะเริ่มมีตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแต่งานเราเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตจากทางเทศบาลตอนนี้ยังหาทางออกไม่ได้เลย
ท่านครับ ท่านไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าผมมีคนที่ท่านต้องการอยู่ สามารถทำงานให้ท่านเสร็จได้อย่างรวดเร็วเลย
เหรอคนที่ว่านั่นคือใครล่ะฮะ
คนที่ว่านั้น อยู่ตรงหน้าท่าน นี่ไงล่ะครับ
เอาคุณผู้หญิงรับอะไรดี
พี่ชายคะฉันอยากซื้อใบสมัครสอบของ UPSC
คุณผู้หญิงจะซื้อแบบฟอร์มไปทำไมกันเดี๋ยวนี้กรอกและส่งกันในคอมพิวเตอร์แล้ว
พี่ชายหมายถึงทำบนอินเทอร์เน็ตเหรอคะ
อะไรกันแทนที่จะต้องมาซื้อแบบฟอร์มกรอกแล้วส่งเดี๋ยวนี้ทำในคอมพิวเตอร์แค่2 นาทีมันก็เสร็จแล้วล่ะ
จริงของพี่ชายนะคะแต่ว่าที่บ้านของฉันน่ะไม่มีคอมพิวเตอร์หรอก
ไม่เห็นต้องมีเลยเดินจากนี้ไป5 นาทีก็เจอร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แล้วลองไปแล้วกรอกแบบฟอร์มที่นั่น
ขอบคุณมากเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรแล้วค่ะฉันขอทำแบบเดิมดีกว่าขอแบบฟอร์มให้ฉันด้วยนะคะ
งานที่จะจัดขึ้นในหอประชุมคุณจะต้องไปติดต่อกับเทศบาลด้วยใบอนุญาตนี่เป็นจดหมายจากกองประกวดข้อมูลรายละเอียดขององค์กรอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีรายการที่จะจัดขึ้นในวันนี้ด้วยวันนี้มีการรักษาความปลอดภัยไปจัดการเรื่องนี้ด้วยนะอย่าลืม
ครับ ถึงฉันจะบอกแบบนั้นว่าแต่จะไปขออนุญาตยังไง โทรถามกฤษณาดีกว่าเธอต้องรู้แน่ๆ
หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง
ไม่โทรไม่ได้นะ โทรไปที่บ้านแล้วกัน
หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง
โทรศัพท์บ้านก็ยังติดต่อไม่ได้ ทำไงดีนะ เบอร์พี่มณิชาไงเผื่อว่ากฤษณาอาจอยู่กับพี่มณิชาก็ได้
ทำไมพินทูถึงโทรมาที่เบอร์ของพี่มณีชาได้นะเป็นอะไรหรือเปล่า ค่ะว่าไงคะ
นี่กฤษณาทำไมคุณไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วยเมื่อกี้โทรหาไม่ติดเลย แล้วทำไมโทรศัพท์พี่มณิชาถึงอยู่กับคุณได้โทรศัพท์คุณพังอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้ฟังทีหลังนะว่าแต่ที่คุณโทรมามีอะไรหรือเปล่า
กฤษณาผมมีเรื่องจะถามการขออนุญาตจัดงานจากเทศบาลเนี่ยต้องทำไงบ้างบอกวิธีหน่อยสิ
คุณถามทำไมคะ
คือว่าที่จริงแล้วผมต้องมาช่วยงานมาโนด อย่าเพิ่งถามอะไรมากเลยนะรีบๆตอบมาเถอะนะ
อย่างแรกนะคะให้เขียนคำร้องในนามขององค์กร พร้อมกับแนบเอกสารและข้อมูลที่จำเป็นไปด้วยอย่างเช่นสถานที่งานจะเริ่มเมื่อไหร่และจบเวลาอะไรจากนั้นก็เอาเอกสารพวกนี้ไปยื่นให้ทางเทศบาลและพบกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ เขาจะตรวจเอกสารจากนั้นจะประทับตาให้กับคุณค่ะ
เข้าใจแล้ว คุณผู้หญิงครับพวกข้อมูลต่างๆแล้วก็รูปเก่าๆที่เคยมีขอให้ผมด้วยครับ รีบหน่อยนะ ขอบคุณมากนะครับ ผมจะโทรหาคุณอีกทีหนึ่งนะตกลงนะ พี่ชาย คือผมมาจากกองประกวดคุณแล้วคุณนายพคันปุระนะครับอยากจะขออนุญาตใช้หอประชุมหน่อย ช่วยบอกทีได้ไหมว่าจะคุยกับใครได้ พี่ชาย ผมมาจากกองประกวดคุณและคุณนายพคันปุระนะครับ คือผม มาจากกองประกวดคุณและคุณนายพคันปุระนะครับ คือผมมาจากกองประกวดคุณและคุณนายพคันปุระนะครับ นี่พี่ชายครับ ผมมาจากกองประกวดคุณและคุณนายพคันปุระนะครับมาทำเรื่องขออนุญาต
คุณไปหาคนนู้นเลย
แต่ผมพูดกับพี่ชายอยู่นะ
พูดอะไร
บอกว่า มาจากกองประกวด คุณและคุณนายพคันปุระนะครับพี่ชาย อยากขออนุญาตใช้หอประชุม
ขออนุญาตกันเหรอ แล้วก็ไม่รีบบอกตั้งแต่แรกนะ เอานั่งลง ใครเป็นคนดูแลเรื่องการประกวดนี้
ครับ องค์กรนี้มีชื่อว่า
โอเคเข้าใจแล้ว แล้วจะใช้วันไหน
4 กันยายน
แล้วคนที่มาร่วมงานมีเยอะหรือเปล่า
ครับก็น่าจะเยอะ พี่ชายครับ ผมพูดอะไรอย่างหนึ่งนะพี่คงจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม เท่าที่ดูจากรูปร่างของพี่เนี่ย ดูเหมือนว่าพี่ จะออกกำลังกายทุกวัน พี่น่าจะไปมุมไบ ผู้กำกับคนดังเขากำลังตามหาพระเอกใหม่ ลองไปสมัครดูนะ
ไม่เอานะพูดอะไรแบบนั้นว่าแต่น้องชายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อผมเหรอ พินทูซิง
คือว่าแบบนี้นะคุณพินทูซิง ผมสามารถเซ็นอนุญาตให้คุณได้เลยไม่ติดปัญหาอะไรเลยด้วย แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามีค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ผมสักหน่อย มันก็จะดีมากเลย
แม่นึกว่าอะไร คุณรีบทำเอกสารนี้เถอะตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย ผมจะไปสั่งน้ำชามาให้พี่เองนะ
โอ้ดีมาก
นี่เลยครับ น้ำชาของพี่และนี่ก็น้ำเปล่า ผมซื้อเหมามาทั้งแพ็คเลยนะ คือว่า แค่ผมมองตาพี่เมื่อกี้นะ ผมก็เข้าใจทุกอย่างเลยล่ะครับ ว่าที่จริงพี่เป็นคนยังไงถ้าเกิดว่ามีคนเสนอเงินก้อนใหญ่ให้พี่เซ็นเอกสาร มันคือสินบน แต่ว่าพี่เป็นคนดีมาก นอกจากชาแล้วก็ยังมีน้ำเปล่าอ๋อแล้วก็บิสกิตอีกห่อหนึ่งด้วยนะ อ่ะ นี่ครับพี่ พวกคุณมัวมองอะไรอยู่ปรบมือให้พี่เขาสิครับปรบเลย
เอานี่ไป เอกสารของน้องชายเสร็จแล้ว
ขอบคุณมากครับ บ้านเมืองของเราต้องการคนแบบพี่อยู่เห็นแบบนี้แล้วผมก็ดีใจ ขอบคุณนะ
ขอบใจมาก
แม่คะ นี่แม่ทำอะไรคะ
ระวีได้ออเดอร์มาจากร้านค้าใหญ่ในเมืองนะ ถุงที่ทำเอาไว้ระวีเอาไปส่งหมดแล้ว แล้วเขาให้ราคาดีมากด้วยนะลูก
พี่คะ พี่ไปซื้อใบสมัครมาแล้วใช่ไหม ซื้อมาหรือยังคะ
จ้ะพอซื้อใบสมัครเสร็จก็ต้องไปถ่ายเอกสารอีกก็เลยกลับมาช้านี่แหละ
อืม
ขากลับพี่แวะซื้อผักมาด้วยเอาไปเก็บในครัวให้หน่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็ขอน้ำสักแก้วนะจ๊ะ
ได้ค่ะพี่
พี่คะ นี่โทรศัพท์ของพี่
วันนี้เป็นวันมงคลมากไหนจะเป็นวันเกิดของพินทู ลูกเองก็ได้สมัครสอบเรียบร้อยแล้ว เทพคงอวยพรให้ลูกสำเร็จด้วยดี
กฤษณา น้องพินทูโทรมาเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหลกฤษณา
มีอะไรคะ ทำเสียงห่อเหี่ยวแบบนั้นนะ
คุณฟังผมให้ดีๆนะ เรื่องที่ผมถาม เรื่องขออนุญาตให้กลับมาโนดนะ
ค่ะ
คือที่จริงผมโกหกคุณนะ ก็จริงอยู่ ที่ผมกับมาโนด ต้องมาเอาใบสมัครการประกวดคุณและคุณนายภัคคันปุระ ที่จะมีการจัดงานขึ้นในไม่กี่วันนี้
การประกวดคู่รักคุณและคุณนายพระคันปุระเหรอ
ตอนที่ผมกำลังรอมาโนดอยู่ มีผู้ชายคุยโทรศัพท์ผ่านมา ผมได้ยินเรื่องที่เขาคุยว่าต้องการผู้จัดการด่วน ผมเดินเข้าไปหาเขา และเดินไปบอกเขาว่าผมทำได้ เขาก็เลยบอกผมว่า ให้ผมไปทำเรื่องขออนุญาตจัดโชว์มาผมถึงได้โทรไปหาคุณแต่ว่า ผมกระวนกระวายใจที่จะเข้าไปข้างใน
นี่มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะฟังนะคุณไม่ต้องสนใจอะไรเดินเข้าไปในห้องนั้นด้วยความมั่นใจ <laughs> ฉันมั่นใจในตัวคุณว่าคุณต้องทำได้แน่ๆค่ะ
คุณชื่อพินโทซิงใช่ไหมครับ บอสตามให้คุณเข้าไปด้านในครับ
กฤษณาเดี๋ยวค่อยคุยกันนะผมถูกเรียกแล้ว
เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีก็แล้วกันนะ ไหนบอกมาสิว่าการขออนุญาตเป็นไงบ้างฮะ
ท่านครับ ลองดูนี่
<laughs> นี่คุณทำเรื่องขออนุญาตจากเทศบาลผ่านจริงด้วยเยี่ยมไปเลย ดีมากพินทูซิงตำแหน่งผู้จัดการกองประกวดในองค์กรเรายินดีต้อนรับคุณนะฮะ ไม่ใช่ภายในวันนี้แต่เราขอให้คุณเริ่มงานได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลย
ขอบคุณมากครับ
มีอะไรคุณมิทิเลส ทำไมคุณถึงรีบร้อนเข้ามาแบบนั้นล่ะคะ
คือ ผมจะบอกว่า สัปดาห์หน้าเนี่ยทางสำนักงานของเราต้องเตรียมเรื่องการอบรมเกษตรกรครับ เราต้องจัดหาร้านค้าที่จะมาจัดเตรียมอาหารให้พวกเขา
คุณก็หาคนที่เหมาะสมกับงานมาสิ ทำไมคุณต้องถือเอกสารปึกใหญ่มายืนอยู่ต่อหน้าฉันด้วย
คือว่า ผมอยากจะ คุยกับคุณว่า บ้านของนายหญิงกฤษณาตอนนี้การเงิน ที่บ้านเธอไม่ค่อยดีนะครับ ผมอยากบอกว่า ถ้าคุณไม่ว่าอะไรแล้วเราก็ให้ผมติดต่อให้คุณระวีพี่ชายของคุณกฤษณาได้หรือเปล่าล่ะครับ
พูดอะไรแบบนั้น
นี่เธอนายหญิงกฤษณาน่ะถูกไล่ออกจากที่นี่แล้ววิญญาณของเธอสิงอยู่ในหัวของคุณหรือไง รีบออกไปให้พ้นๆเลย แม่ไม่ชอบเจ้ามิทิเลสนี่เลยนะชอบเข้าข้างนางเด็กเหมืองถ่านนั่นตลอด ลูกอย่ายอมทำสัญญางานนี้กับระวีเด็ดขาด นี่ลูกนะกำลังคิดวางแผนเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
แม่คะ หนูคิดอะไรได้มากกว่านั้น หนูลองคิดโยงหลายอย่างเข้าด้วยกันแล้ว หนูตัดสินใจแล้วว่า หนูจะยอมให้สัญญาจ้างนี้กับระวีค่ะ
อะไรนะ นี่ลูกบ้าไปแล้วเหรอพิงกี้
แม่คะ นี่คือความแตกต่างของแม่กับหนู คิดตามนะคะ สัญญานี้จะต้องใช้เงินอย่างน้อย 70,000 ถึง 80,000 รูปี และรัฐบาลเนี่ยแหละคะไม่จ่ายเร็วๆนี้หรอกเขาจะทำเรื่องจ่ายทีหลัง แล้วระวีที่น่าสงสารจะเอาเงินมาจากไหน และถ้าสัญญาไม่เสร็จตามเวลาที่กำหนดล่ะ คงใช้เวลาไม่นานหรอกระวีต้องเข้าคุกอีกครั้งแน่
นี่มันสุดยอดไปเลยพิงกี้ ลูกนี่ทำให้แม่มีความสุขเสมอ นี่พิงกี้เรียกมิทิเลสเข้ามาให้เอาสัญญาให้ระวีเลย
ถ้าเกิดหนูให้มิทิเลสทำงานนี้ทุกอย่างก็จะผิดพลาดไปหมด แม่คะ หนูรู้แล้วค่ะว่าจะลากใครเข้ามาในเวลาแบบนี้ ถึงจะเหมาะสมที่สุด